เที่ยวดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมร้านอาหารลดหย่อนภาษี สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะพามารู้จักกับโครงการเที่ยวดีมีคืน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เคยได้ยินโครงการนี้มาก่อนแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะพามารู้จักกับร้านอาหารที่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับโครงการเที่ยวดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ก็เป็นมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในการใช้สิทธินี้นะครับ ก็จะรวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ที่พักโรงแรม รวมถึงร้านอาหารนะครับ ที่เราไปใช้บริการนะครับ เราสามารถขอใบกำกับภาษีฉบับเต็มนะครับ เพื่อมาใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้นะครับ สำหรับโครงการเที่ยวดีมีคืนในครั้งนี้นะครับ ก็จะแบ่งการใช้จ่ายเป็นเมืองหลักและเมืองรองนะครับ โดยหากเราใช้จ่ายในเมืองหลักนะครับ ก็จะสามารถนำมาคำนวณในการลดหย่อนภาษีได้หนึ่งเท่านะครับ แต่หากใช้ที่เมืองรองนะครับ เราจะสามารถนำมาคำนวณในการลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ และทั้งนี้นะครับ สิทธิ์ในการนำมาคำนวณนะครับ จะไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายที่เราใช้นะครับ โดยแบ่งเป็น หนึ่งหมื่น บาทแรกนะครับ จะใช้เฉพาะใบกำกับภาษีที่เป็นแบบกระดาษและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ส่วนอีก หนึ่งหมื่น บาทหลังนะครับ จะใช้หลักฐานที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหากที่ที่เราไปใช้บริการนะครับ สามารถออกเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ ก็ ให้ออกเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะว่ารวมกันเราจะสามารถใช้ได้ถึง สองหมื่น บาทนะครับ ในการนำมาคำนวณนะครับ ซึ่งก็จะดีกว่าที่ออกเป็นแบบกระดาษนะครับ เพราะว่าถ้าออกแบบกระดาษจะสามารถใช้ได้สูงสุดแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะต้องใช้จ่ายในช่วง ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำหรับ บุคคลธรรมดานะครับ กรณีบุคคลธรรมดานะครับ ส่วนสำหรับนิติบุคคลนะครับ โรงแรมที่พักหรือว่ากิจกรรมบันเทิงนะครับ อันนี้แอดจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเฉพาะร้านอาหารนะครับ ที่ ให้สิทธิ์ในการใช้ใบกำกับภาษีเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ ว่าแล้วก็ไปดูกลุ่มแรกเลยนะครับ สำหรับร้านอาหารที่ให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะครับ กลุ่มแรกนะครับ ร้านบุฟเฟ่ชาบูสุกี้นะครับ ซึ่งช่วงนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีร้านโมโมพาราไดซ์นะครับ นารายพิซเรีย ข้าน้อยขอชาบูนะครับ เอ็ม เค Restaurant นะครับ เซนจูชาบูนะครับ ชิงคันเซ็นซูชินะครับ นาเบโซะนะครับ ซุกี้คิงนะครับ โบนัสซุกี้นะครับนีโอซุกี้ บาร์บีคิวพลาซ่านะครับ อันนี้ก็เป็นในกลุ่มของร้านบุฟเฟ่ร้านชาบูร้านซุกี้นะครับที่เป็นที่รู้จักนะครับ หากเพื่อนๆรู้จักร้านอื่นนะครับที่ให้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีและอยากจะแนะนำนะครับ ก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ให้เพื่อนๆของเราได้ตามไปชิมกันนะครับ ถัดมานะครับกลุ่มร้านอาหารตะวันตกนะครับฟิวชั่นพิซซ่าเป็นต้นนะครับ ก็จะมีร้าน The Pizza Company นะครับ Santa Fe นะครับ Burger King เฮคาโตะ Italian Kitchen นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มร้านอาหารที่ร่วมรายการลดหย่อนภาษีนะครับ ถัดมานะครับ อีกกลุ่มที่เป็นที่นิยมนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับ ก็จะมีร้านเช่นซูชิโร่นะครับ โอโตยะนะครับ โคโคอิชิบันยะนะครับ ทงคัตสึวาโกะนะครับ ยาโยอินะครับ ฟูจินะครับ ยูรากินะครับ เซนรีสอร์ทนะครับ บอนชอน Korean Fried Chicken นะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านที่น่าจะรู้จักกันดีนะครับ หากใครมีร้านอื่นนะครับ แนะนำก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเราได้ตามไปชิมกันด้วยนะครับ ถัดมานะครับ กลุ่มร้านอาหารไทยอาหารอีสานนะครับ หรือว่าร้านอาหารครอบครัวนะครับ ก็จะมีเช่นนะครับ โอกระจูนะครับ ลาวยวนนะครับตำมั่วนะครับ แหลมเจริญซีฟู้ด เขียงนะครับ และซิสเลอร์นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มที่เราพบเห็นกันอยู่เป็นประจำนะครับ ถัดมานะครับ กินอาหารอิ่มแล้วนะครับ ก็นึกถึงน้ำนะครับ กลุ่มร้านกาแฟคาเฟ่ขนมของหวานนะครับ ยกตัวอย่างก็เช่นโอจุยส์นะครับ Secret Recipe นะครับ Swensen's Mister Donut Dunkin' Donut The Coffee Club และ เอส แอนด์ พี นะครับ หากเพื่อนๆใช้บริการกลุ่มร้านเหล่านี้นะครับ ก็อย่าลืมสอบถามใบกำกับภาษีฉบับเต็มนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการคำนวณลดหย่อนภาษีได้นะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ food dot trueid dot net นะครับสำหรับแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ ใหม่ๆ ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ สามารถติดตามเราได้จากทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะครับ ชื่อ ThaiSETTalk นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ